สวัสดีครับ นี่คือช็อตเด็ดกีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับวันนี้จะคุยกันถึงเรื่องสัญญาประวัติศาสตร์ ครั้งแรกในวงการบาสเกตบอลนักบาสที่เก่งที่สุดคนหนึ่งได้รับสัญญาซึ่ง ไม่เคยมีใครได้รับมาก่อนนั่นคือสัญญาตลอดชีวิต เขาคือใครสัญญานี้จะทำเงินให้เขาเท่าไหร่ ช็อตเด็ดกีฬาแชมป์ก็ต้อง นักกีฬาที่เก่งและฮอตที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมาได้ตังค์จากการเป็นพรีเซนเตอร์เท่าไหร่ มาเรียชาราโพวานักเทนนิสสาวสวยสูงจากรัสเซียเซ็นกับไนกี้ 8 ปี รับปีละ 318 ล้านบาท รวมมูลค่าทั้งหมด 2,500 กว่าล้านบาท โรรี่แม็กกิรอยเทพวงการกอล์ฟที่ไนกี้ดึงมาแทนไทเกอร์วูดส์รับไปเลยสัญญา 10 ปีปีละ 360 ล้านบาท รวมชิวๆ 3,600 ล้านบวกบวกคริสเตียโนโรนัลโดปีกโปรตุเกสเป็นพรีเซนเตอร์ไนกี้ 5 ปีรับปีละ 750 ล้านบาทรวม 3,750 ล้านเดวิดแบ็คแฮมตำนานปีกขวานักบอลมาเหนือชั้นกว่าเมื่อได้สัญญาตลอดชีวิตจาก Adidas มูลค่าเกือบ 6,000 ล้านบาท เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับว่าดังที่สุดของแต่ละกีฬาใครรวยที่สุด แล้วก็เหมือนกับจะเป็นบอลนะครับ แต่ช็อตเด็ดล่าสุดจะทำให้สัญญาของซุปตาร์ที่ผมเพิ่งเล่ามาจิ๊บจิ๊บทันที เพราะเลบรอนเจมส์นักบาสอเมริกันวัย 31 เพิ่งได้สัญญาตลอดชีวิตที่แพงที่สุดครับมูลค่าทะลุ 15,000 ล้านบาททำไมถึงได้แพง ทำไมไนกี้ถึงยอมจ่าย ง่ายๆครับ ทุกปีไนกี้จะทำรองเท้ารุ่นพิเศษของเลบรอนออกมานะครับ มีเป็น 10 รุ่นแล้ว และแต่ละรุ่นขายดีดี ปีหนึ่งยอดขายทะลุ 10,000 กว่าล้านบาท นี่แหละครับที่อเมริกาเล่นดีก็ได้ดีกันทุกคน